ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันสิริหญิงสุขศรีคงนะคะ พัฒนาการอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชได้มาประเมินแปลงโคกหนองนา อ่าซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะของนาย
พีรพัฒน์สุขช่วย
ธีรพัฒน์สุขช่วยนะคะ ซึ่งเป็นแปลงที่ไม่ใช้งบประมาณของทางราชการแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ประสบในเรื่องปัญหาของน้ำท่วมนะคะ ตอนนี้
ครับผม
น้ำยังอยู่เต็มบ่ออยู่เลยนะคะ แล้วก็บนโคกก็จะมีเนี่ย มีส้มโอบ้าง มีมะนาวบ้าง แล้วก็ในบ่อก็มีเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมน้อง
ครับ
เลี้ยงปลาด้วย เอาปลามาเปรตทำปลาเค็มบ้างไหม
เอามาทำปลาแห้ง
เอามาทำปลาแห้งนะปลาแดดเดียวนะคะ
นะครับปลาแดดเดียว
วันนี้เรามากับท่าน
กำนันค่ะกำนันธัญพรเพชรรัตน์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นำวชนะคะ
สมจิตเพชรรัตน์ค่ะ
เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลเพชรจริงๆแล้ว น้องสมพรก็เป็นผู้นำวชด้วยนะคะ ซึ่งทำในเรื่องของศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ต้นแบบโดยไม่ใช้ประมาณของทางราชการใช้พื้นที่ หนึ่งไร่นะคะหนึ่งไร่ไม่ใช้ประมาณแต่อย่างใดก็สามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้โดยเฉพาะในเรื่องของการเลี้ยงปลา นะคะปลา ปลานิลแล้วก็ยังมาทำเป็นปลาแดดเดียวด้วยจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็มากับน้องพัฒนากรค่ะ
สวัสดีครับผมอุดมศักดิ์นาจิตครับพัฒนากรประจำตำบลครับ
ค่ะนี่นะคะคือโคกหนองนาที่อยู่ด้านหลังเรานะคะ ไม่ไม่ลงไปนะเพราะว่าตอนนี้ยังมีน้ำอยู่น้ำท่วมที่นี้ก็ประสบภัยในเรื่องน้ำท่วมอยู่ค่ะ